สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจัดกระเป๋าดินสอช้อปปิ้งกันอีกแล้วนะคะ ก็จะกลับมากับคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้หายไปนานมากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหยิบตะกร้าคู่ใจคู่จังของเราก่อน ว่าเรามีของอะไรบ้าง โอเคค่ะ ตะกร้าของเราก็จะเป็นอันเดิมสวีทไทย เย่อันเดิมอีกแล้วเย่เย่อันเดิมอีกแล้วเย่ เย่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งโซนเครื่องเขียนกันก่อนจะเป็นพวกปากกานะคะ นี่จะเป็นนี้เลย นะคะอ่ะ อย่างแรกที่เราจะเอาไปเลยคือดินสอ ดินสอจะเป็นแท่งนี้นะคะแต่เป็นแท่งแรกเลย เพราะว่ามันเป็นแท่งที่เราชอบมากเป็น อันนี้มันไม่ธรรมดาเพราะว่าดูดิเนี่ยมันมีกุ้งกิ้งด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นยางลบแบบแท่งค่ะ มันจะไม่ใช่แบบก้อนนะจะเป็นแบบแท่ง นะคะนี่ เห็นไหม เป็นยางลบแบบก้อนค่ะ นะคะ แล้วก็ของต่อไปก็จะเป็นแบบกรรไกรนะคะ จะไม่ใช่กรรไกรอันนั้นนะจะเป็นกรรไกรนี้ วันนี้สะอึกนะคะ จะแบบ เสียงก็จะเป็นสะอึกหน่อย นี่ปากกาดิสโก้สองแท่งวันนี้เราจะเอาสีชมพูไปนะคะ นี่ เป็นปากกา แล้วดินสออีกก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะคะ ก็สองกด นะคะ จะเป็นดินสอกด แล้วก็ดินสอนี้ นะคะมีดินสอกดอีกอันนึงที่ดีมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ มีปากกาตัดเส้นด้วยอีกอันหนึ่งนะคะ ว่าจะมาพวกลิ้นชักตรงนี้นะคะ นี่อย่างแรกเลยก็คือ notepad นะคะ notepad ก็ต้องเอาไป แล้วก็นี่กาวขัดไม่ได้เลย แล้วก็ดินสออีกแล้วเป็นดินสอไม้บ้างทางนี้ ก็แบบไฮไลท์นะคะ มีไฮไลท์อีกสีหนึ่งนะ นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ ถ้าเกิดใครเห็นไม่ชัดอาจจะไปแต่ตอนนี้นะคะ คือกระเป๋าดินสอเยอะมากเพราะอยู่กับเรามานานมากๆแล้วก็อันนั้นก็คือสแตมป์นะคะ แล้วก็อันเนี้ยที่ลองติดนะคะ แล้วก็ดินสอ ของจะแบบไปมาก นี่นะคะ วันนี้จะเปลี่ยนมุมอีกแล้วคือเปลี่ยนมุมบ่อยมากกดทุกคนเลยนี่ค่ะดินสอกดก็ได้ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไม่ใช่ นี่มีอีกแล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็สีที่เราไม่สามารถใส่ไปได้ สีที่เราไม่สามารถใส่ไปอันนี้จะปล่อยแล้วนะเนี่ยไม่รู้จะเริ่มเลย นะคะเป็นสีที่เราใส่ไม่ได้ก็จะวางไว้ก่อนเพราะเราจะไม่ได้ใส่กระเป๋าเดียวกันแล้วก็กบเราด้วยเพราะว่ามันใหญ่เกินใส่แล้วมันจะตุงๆนะคะ ขอเช็คของก่อนน่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีสมุดอันโน้ตอีกลืมสมุดโน้ตเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปจัดกระเป๋าที่สักกันอันนี้ขอวางกล้องหน่อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีมือจะใช้เพราะว่าไม่ใช่ไม่มีมือนะแต่ว่าแบบมันไม่ถนัดไง นะคะเดี๋ยวเริ่มจากตรงตะข่ายนี้ก่อนจะเป็นของโซนน้องไฮไลท์นะคะไฮไลท์เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์ดูนะ ดูเอาเดี๋ยวหยิบมาให้ดู ไฮไลท์นะคะ จะไว้ตรงนี้ เลย นะคะแล้วก็ปากกาตัดเส้นนะ นี่ปากกาตัดเส้น นะคะ จะต้องแง้มมาเหล็กอันนี้ออกมาด้วยเพราะว่าเราจะหนีบไปไว้ นี่ดูสิทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดูเอานะคะเพราะว่า ไม่ค่อยถนัด เลย นี่เห็นไหมเนี่ยเหล็กอันนี้ค่ะ คือมันจะเป็นแบบที่ แบบแหนบไว้อะค่ะ ต้องแง้มออกมานิดนึงเห็นไหมอย่าแง้มยากมากกว่ามันหัก ปึ๊บโอเค นะคะ ไม่ต้องแง้มแหละ เพราะว่าแง้มดีแง้มดีกว่านะคะเพราะว่ากลัวแบบ มันไม่ได้อ่ะ นี่โอเค โอเค นะคะแนบไปได้แล้ว นี่เย่ปรบมือ เย่ ต่อไปก็จะเป็น ปากกายูนิคอร์นนะคะ ปากกายูนิคอร์นดิสโก้ใบ นี้นี่เองนี่เปิดไฟอยู่ด้วยนี่ค่ะ สวยมากซื้อมาแค่10 บาทเอง นะคะ นะแล้วก็ มี กรรไกรนะคะถ่ายไปอยู่ อุ้ยกรรไกรนะคะ เดี๋ยวใส่ไป ช่องตะข่ายหน้าตะข่ายหน้ามาแล้ว นะคะตะข่ายหน้าจะมี นี่นะคะที่รองเจ็บนะเดี๋ยวเราใส่ทีหลังวางไว้ก่อน แล้วก็จะเป็น notepad นะคะ notepad ของโมชิโมชินะซื้อมาก็ประมาณ20 บาทแล้วก็ได้2 อัน เดียว แล้วก็กบหลังจะไม่ใส่ไปกาวนี่ค่ะกาวขาดไม่ได้กาวตัวนี้กลิ่นหอมมาก หอมแบบหอมมากเลย นะคะแล้วก็มีอันนี้นะจะเป็นแบบที่รองเจ็บอะใส่ไปด้วย แล้วก็มีอะไร ไส้ดินสอนะคะไส้ดินสอไส้ดินสอ นี่แล้วก็ ตรงดินสอเนี่ย ตรงดินสอนะคะ จะมี อย่างแรกที่ช่องแรกที่เราจะใส่จะเป็นดินสอกดแท่งนี้ค่ะ ช่องแรกเพราะรู้สึกว่ามันเล็กที่สุดอันนี้จะใส่เป็นดินสอกดอันนี้เพราะว่าเพนเทลอันนี้นะคะเพราะว่ามันใหญ่ นะโอเคที่ แล้วก็ดินสอแอเรียลค่ะ ดินสอแอเรียลแท่งนี้คือชอบมากใช้ดีมากนะคะ คนดูนี่จะแบบ ต่อไปนะคะจะเป็น ดินสอสองอันนี้นะคะเดี๋ยวช่องนี้จะใส่สองอันนะเพราะว่ามันว่างมาก นะคะมันใส่ไม่พอนะก็เลยต้องใส่สองอัน แต่กบเราว่าจะไม่ได้ใส่เลยเพราะมันใหญ่มากมากเลยถ้าทุกคนเห็นก็น่าจะเห็นกันแล้วค่ะว่าน้องใหญ่มากนะ ใช่ช่องนี้ก็แล้วกันดินสอต่อไปก็จะเป็นยางลบแบบแท่งนะคะนี่ยางลบนะคะ ยางลบแบบแท่ง นะ นี่นะคะช่องหลังจะมี อะไรบ้างมี นะคะจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ นะ ต่อไปก็แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะแล้วก็ กบเหลาขอแยกไว้ก่อนนะคะมาดูว่าจะปิดได้ไหมวิ แบบเป็นการลุ้นสุดขีดดูว่าจะปิดได้ไหมเพราะว่าของป.2 คือเราขึ้นป.2 นะเยอะมากมากเลยค่ะของป.2 เยอะมากๆนะ นะคะ อุ้ยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดโต๊ะกันเดี๋ยวเราจะเช็ดโต๊ะ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย